สวัสดีเพื่อนๆช่องเกษตรติดดินทุกท่านนะครับวันนี้เราก็พามาชมฟาร์มเห็ด ที่บ้านท่าเรืออำเภอโพนสวรรค์มาดูอุปกรณ์การผลิตก้อนเห็ด ตัวนี้คือเครื่องอัดก้อนนะครับมีเป็นเครื่องสองหัว เป็นเครื่องสองหัวอัด นี่ครับ เครื่องอัดก้อน ส่วนนี้คือเครื่องผสมขี้เลื่อยได้ใช้อยู่นี่เครื่องผสม คือ อยากใหญ่เต็มเลย เครื่องผสมขี้เลื่อยนะครับผสมได้ครั้งละประมาณร้อยถึงสองร้อยกิโล ตัวนี้คือ ตะแกรงเหล็ก ใส่ก้อน เพื่อเอาไปอบฆ่าเชื้อนะครับตัวนี้ ดูตู้ตู้อบฆ่าเชื้อของเราเดี๋ยวพาไปดู ในอบอยู่นี่คือเก่าแท้
อบเลยเนาะ
นี่คือตู้อบฆ่าเชื้อนะครับ
อบเลยเนาะบ่อบมันเอาใส่
สั่งมาจากจังหวัดอุบลสวนเห็ดตะการนะครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยศูนย์ สี่ ห้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ สอง แปด ดูสภาพภายในนะครับ ตู้อบฆ่าเชื้อ
แหล่งเติมของใช้งาน
ตัวนี้ใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากฟืนนะครับ ไม่ใช่แก๊ส มันมีระบบแก๊สด้วยระบบฟืนด้วยแต่เราใช้ระบบฟืน ต้นไม้ต้นมะม่วงหมดไปหนึ่งต้นแล้วครับเนี่ย
หลายต้น ก็ไผ่หลาย
กอไผ่ไปหลายกอแล้ว และในกระสอบก็เป็นขี้เลื่อยนะครับเป็นขี้เลื่อยยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่งมาจาก อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ เป็นยางพาราบดละเอียด จากอำเภอโคกศรีสุพรรณตันหนึ่งก็ประมาณพันเจ็ดไปรับเอง ถ้าเขามาส่งก็สองพันต่อตัน นี่ครับสภาพขี้เลื่อยยางพารา ละเอียด ยางพาราไม่ผสมนะครับตัวนี้ไม่มีไม้เบญจพรรณไม่มีไม้ ฉำสาไม่มีไม้ก้ามปูผสมนะครับ ตัวนี้คืออุปกรณ์ในการผลิตก้อนเห็ด เป็นพวก ภูไม้พวกสารอาหารต่างๆนะครับ มีลำละเอียด ลำละเอียด มี อาหารเสริมเห็ดสำเร็จรูปนะครับ ตาเพชร มีอาหารเสริมมีลำละเอียด แล้วก็มีภูไม้นะครับ เป็นวัสดุที่นำมาผสมใส่ในก้อนเห็ดแล้วก็มีธาตุอาหารเห็ดนะครับสำหรับเห็ด สูตรพิเศษครับตาเห็ดเงินล้าน สำหรับ วิธีผสมก้อนเชื้อหรือวิธีทำก้อนเห็ดอัดก้อน ก็ติดตามในคลิปหน้านะครับวันนี้เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้อัดก้อนก็เลยไม่ได้ ดูวิธีการและขั้นตอนการทำ เมื่ออัดก้อนเสร็จแล้ว ก็นำไปนึ่งใส่ตู้อบนะครับ ไปนึ่งใส่ตู้อบแล้วก็นำมาเรียง มาเรียงไว้ในชั้นบ่มเชื้อ นี่คือชั้นบ่มเชื้อนะครับ บ่มเชื้อให้เชื้อเดินเต็มก้อนเห็ดนะครับ ดูดูว่าก้อนมันขาวตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ก็ แสดงว่าก้อนเห็ดที่เราบ่มในเต็มก้อนเชื้อพร้อมที่จะเปิด เปิดปากถุงเปิดดอกเห็ดได้นะครับนี่ครับ ทำไว้เยอะเลย ส่วนนี้ก็เป็น โอ้โหที่นี่ทำเชื้อเองเลยนะครับ เป็นเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดที่เราจะเอาไป ใส่ในก้อน เห็ดที่เราบ่มที่เราอบ เรียบร้อยแล้วก็มาทำการหยอดเชื้อตัวนี้ลงไป เห็ดขายบนในก้อนเชื้อนี่ หัวเชื้อเห็ดเนี่ย
ขาย
ขายด้วยนะครับก้อนเชื้อขวดจักบาท
สิบห้าบาท
ก้อนเชื้อขวดละสิบห้านะครับ สั่งได้ดูอุปกรณ์การทำ สดสดร้อนๆมีแอลกอฮอล์มีห้อง ทำในห้องปลอดเชื้อนะครับอย่างดี นี่ครับก้อนเชื้อขวดละมีเห็ด อะไรบ้าง เห็ดบด ขอนดำ ฮังการี นางฟ้าเด้
ทำฟ้าไม่ใช่ตัวนะ
เอา นางฟ้าซื้อเขาบ่ มีเห็ดบดขอนดำฮังการีนะครับในฟาร์มเห็ดโพนสวรรค์ ดูการบ่มก้อนเชื้อนะครับ บ่มให้ได้ที่บ่มให้เต็มเชื้อประมาณหนึ่งเดือน ได้บ่หนึ่งเดือนเต็มบ่ สามสิบวันนะครับ คือหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะไปเปิดปากดอกเปิดดอกเปิดตาดอกเห็ดได้ เก็บดอกขายได้นะครับ ประสบการณ์ในการทำเห็ดของเราสิบห้าปีนะครับมั่นใจได้ สิบห้าปีในการทำเห็ด ถ้า เปรียบการเรียนก็จบด็อกเตอร์นะครับตรงนี้ ด็อกเตอร์ด้านเห็ดเลยนะครับ ดูอุปกรณ์การทำก้อนเห็ดของเรา โอเคครับสำหรับวันนี้ เราก็พาทุกท่านมาชมการ ผลิตก้อนเห็ด อุปกรณ์การผลิต เดี๋ยววันไหนที่ ได้ทำก้อนเห็ดก็จะพาทุกท่านมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาผลิตกันยังไงผสมส่วนผสมยังไง ตรงนี้เขาไม่หวงนะครับ วิชา เขาให้เต็มที่นะครับที่พลสวรรค์ ติดตามได้นะครับในคลิปต่อต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ